ผมขอแต่งงานแบบเงียบๆได้ไหมครับ
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
พ่อครับ มันเงียบไปไหมครับเนี่ยแล้วมันไม่ได้เงียบอย่างเดียวมันออกแนววังเวงด้วยครับพ่อไอ้นู่นอะไร
อ๋อนี่คือน้ำสังไง
แท่นที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับ
อ้าวเขาเรียกว่าตังไงสำหรับคู่บ่าวสาวที่ยืนอยู่รอรดน้ำสังไงลูก
อันนี้ใช่อันนี้ใช่ แต่ไอ้รูปอะ ไม่ใช่
ดูยังไงก็ใช่ลองเอาหน้าไปเทียบสิใช่
ใช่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 
อะไรอ่ะ
โอ๊ยแต่ขาตั้งรูปมันไม่ใช่ครับพ่อ
วันนี้มันแต่งกันหลายคู่ไปยืมเจ้าอาวาสแล้วโอ้โห มันหมดก็เลยเอานี่มาก่อนเห็นมันขอบทองเหมือนกันใช้ได้เหมือนกันลูกเอ้ย
เข้าเซต
นี่ดีนะพ่อสั่งดอกไม้มาติดกรอบรูปนี่เขามาไม่ทัน
โอ้ดีแล้วพ่อให้แม่งรถคว่ำตายไปเลย
กังให้ยืนยาวนะลูกนะย่างโกกกังเกียกังกันนึกถึงวันนี้ให้มาก
โอ้โห นี่มึงจะอาบน้ำเจ้าบ่าวเหรอ
เตี่ยไปต่อสายยางเลยดีกว่า เตี่ย ผมว่า ถ้ามโหรีดังขนาดนี้
ยังไงวะ
เตี่ย ผมขอไปเข้าหอกันเองดีกว่า โรงแรมแถวนี้คงจะยังไม่ปิด ไปก่อนนะ
แจ๊คเตี๋ยด้วยจะไปด้วยแจ๊คไอ้แจ๊คเตี๋ยด้วย
ไปดีกว่าไปดีกว่านะ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับจะหาความสนุกสนานรื่นเริงได้จากที่ไหนนะครับนั่นก็คือช่อง RightComedy อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม subscribe กดเลยครับกดเลยปะโทกดเลยดิ ไปละ บาย